เฮ้โอ้ว้าวดูนี่สิทุกคนเจ้าจอด เฮ้วันนี้เราก็อยู่กับ สัตว์ป่าของเราวันนี้พี่ใหญ่เจ้าช้าง โอ้โห ตัวใหญ่มาเลยไปเลยโอ้โหมันเดินได้ด้วยมันเดินบนหญ้าเลยทุกคน ดูนี่สิ โอ้โห ฟิวเลย นี่เอาลูกเจ้าไปด้วย นี่คือเจ้าลูกน้อย โอ้โหเดินได้ทุกตัวเลย แจ๋วมาก นี่ และนี่คือ เจ้าไดโนเสาร์ โอ้โหหูเขายาวมากเลยทุกคน ไปเลย โหเดินได้หมดเลยอ่ะ หญ้านี้สุดยอดจริงๆ โอ้แมมมอธ สีฟ้า เจ้าแมมมอธ โอ้โหเจ้าแมมมอธเดินช้ามากเลย นี่ก็ไม่ไปไหน โอ้ช้างไปนู่นแล้วทุกคน เฮ้ elephant ช้างใหญ่ ดูช้างตัวนี้สิ โอ้แข็งแรงแข็งแกร่ง โหนี่ช้างจะปีนเขา นี่ช้างกำลังจะขึ้นเนินทุกคน นี่ buffalo เดี๋ยวให้ buffalo ไปด้วยดีกว่าเดี๋ยว buffalo ไปเลย buffalo ขึ้นได้หรือเปล่าทุกคนดูสิ โอ้โห นี่ตะเกียกตะกายกัน ไป โอ้โหโอ้โหโอ้โห เย้ นี่โอ้โหเกือบขึ้นได้นี่เดี๋ยวพี่ช้างไปด้วย มา โอ้เย้ขึ้นได้หรือเปล่าทุกคนดูสิ โอ้โหโอ้โหโดนนี่ช่วยกันนี่ตัวนี้โอ้โหตัวสีส้มช่วยตัวใหญ่ ขึ้นได้ตีลังกาไปเลยโอเคทุกคนวันนี้ลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่วันหน้านะครับ บ๊ายบาย ยูฮู